สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูอ้อในห้องเรียนอนุบาลหนึ่งทับสอง มาเรียนรู้กันในหน่วยเสียงรอบตัวกันค่ะ เสียงรอบตัวเป็นเสียงที่เกิดจากการสั่นสะเทือนหรือกระทบกันของวัตถุ ซึ่งแบ่งออกเป็นสองประเภทคือ หนึ่ง เสียงที่เกิดจากธรรมชาติ เช่น เสียงคลื่น เสียงฝน และเสียงสัตว์ สอง เสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่น เสียงดนตรี เสียงวิทยุ และเสียงโทรทัศน์ วันนี้เราจะมาเล่นเกมทายเสียงกัน ใครพร้อมแล้วไปกันค่ะ เอ๊ะ เสียงอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เสียงสุนัขนั่นเอง มาฟังเสียงต่อไปกันค่ะ เอ๊ะ เสียงอะไรกันคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เสียงแมวนั่นเอง แล้วเสียงต่อไปล่ะคะ ทายถูกกันไหมเอ่ย ว่าเป็นเสียงอะไรคะ ใช่ค่ะ เสียงฟ้าร้องฟ้าผ่านั่นเองค่ะ มาฟังเสียงต่อไปกันเลยค่ะ เด็กๆทายถูกกันไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เสียงฝนตกนั่นเอง มาฟังเสียงต่อไปกันเลยค่ะ เอ๊ะ เสียงอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เป็นเสียงรถยนต์ มาฟังเสียงต่อไปกันเลยค่ะ รู้กันแล้วใช่ไหมคะเด็กๆว่าเป็นเสียงอะไร ใช่แล้วค่ะ เป็นเสียงของกีตาร์นั่นเอง วันนี้เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ